ข่าวเด็ด789 เสี่ยแขกปลื้มออกิเนียนคว้าแชมป์เส้นแรก เสี่ยแขก PK แสนชัยร่วมถ่ายรูปกับแชมป์คนใหม่ของค่ายออกิเนียน PK แสนชัย muaythai ยิม หลังเอาชนะคะแนนยอดดวงใจทีเด็ด 99 ในภาคที่ 2 และคว้าแชมป์รุ่น 135 ปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของค่ายมวย PK แสนชัยและออกิเนียน ที่สามารถคว้าแชมป์เส้นแรกจากเวทีมาตรฐานของประเทศไทย ฟันศอกทีเดียวร่วง พลเมืองดีฟันศอกชายคุ้มคลั่งซ้อมแฟนสาว และอาละวาดชาวบ้านหลับกลางอากาศ พลเมืองดียืนยันเป็นการป้องกันตัวเอง ด้านชาวบ้านยืนยันชายคุ้มคลั่งหาเรื่องหลายคน แอดมินว่าวิชา muaythai ควรจะได้บรรจุในหลักสูตร ให้เด็กๆทุกคนได้เรียน muaythai อย่างน้อยก็เพื่อป้องกันตัวเองได้ ฉมวกทองตัดสินใจอำลาสังเวียน ฉมวกทองไฟเตอร์ muaythai เปิดใจ อิ่มตัวแล้วกับการชกมวยในวัย 34 ปี รู้สึกเบื่อไม่สนุกกับการซ้อม จึงตัดสินใจเลิกชกดีกว่า ตัดสินใจอยู่ไม่นาน รู้สึกว่าต่อยสู้เด็กไม่ได้ ต่อยกับรุ่นน้องก็ไม่สูสี ในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ น่าจะต่อยเป็นไฟต์สุดท้ายก่อนอำลาสังเวียน โดยมีโปรแกรมขึ้นชกกับตักศิลาสันติ muaythai เผยไม่รู้สึกเสียใจ เพราะตนเองต้องการเลิกเอง ยังคงคิดถึงแฟนมวยและ FC แต่มันก็ถึงเวลาแล้ว โดยมีแผนกลับไปทำสวนที่บ้าน โดยมีสวนทุเรียน 4 ไร่ สวนยาง 16 ไร่ และไม่คิดจะเป็นเทรนเนอร์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา มวยเด็ด789 ก็ขอให้น้องโชคดี กับเส้นทางใหม่ที่เลือกเดิน ขอให้ประสบความสำเร็จครับ เตี้ยเหลืออดขอโพสต์เฮียตี๋ก็มีมุมดี เตี้ยร้อยเอ็ดโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงดราม่ากรณีของเฮียตี๋ที่เด็ด 99 ว่าปกติแล้วเฮียตี๋เป็นคนดี หยอกล้อกับนักมวยตลอด อีกทั้งยังคอยช่วยเหลือนักมวยในค่าย และช่วยคนที่ลำบากเดือดร้อนอยู่เสมอ อีกทั้งทางด้านเฮียตี๋เองก็ให้สัมภาษณ์กับทางเพจกำปั้นหุ้มนวม ถึงสาเหตุที่ทำแบบนั้น ไม่ใช่เพราะเสียพนัน แต่ตนเห็นว่านักมวยชกแบบไม่เห็นใจ คนที่เชียร์อยู่ข้างสนาม และแฟนมวยทางบ้านเลย
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน